เมื่อวานนี้คุณศุภชัยใจสมุทรนะคะแถลงข่าวเลยค่ะที่ห้องแถลงข่าวอาคารรัฐสภาแล้วก็ก็พูดถึงกรณีที่ ภูมิใจไทยรัฐมนตรีของภูมิใจไทยไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.นะคะคุณศุภชัยแล้วก็คุณอาสพลสันไตรภพนะคะก็บอกว่าประเด็นการต่ออายุสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นเรื่องที่กระทรวงคมนาคมแสดงความไม่เห็นด้วยเนื่องจากภาพรวมจะกระทบกับผู้ใช้บริการคือประชาชนที่ต้องเสียค่าโดยสารราคาแพงและกระบวนการที่จะให้สัมปทานบริษัทไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมแสดงความเห็นในที่ประชุมครม.และเสนอเป็นหนังสือต่อครม.มาแล้ววันที่แปดกุมภาพันธ์เมื่อทราบว่ามีวาระที่จะต้องพิจารณาในเรื่องนี้รัฐมนตรีของพรรคจึงตัดสินใจ ที่จะไม่เข้าร่วมประชุมซึ่งเป็นเหตุผลที่เป็นไปตามหนังสือของกระทรวงคมนาคมที่ได้ยื่นต่อครม.ไปแล้วคือในในหนังสือใบลาเนี่ยนะ
ครับ
ก็เขียนว่าคัดค้านไม่เห็นด้วยนะคะก็ระบุชัดเจนนะคะก็บอกดังนั้นกระบวนการทั้งหลายจึงเป็นไปตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นและเป็นการแสดงวิธีการแสดงจุดยืนของรัฐมนตรีรวมถึงจุดยืนของพรรคนะคะก็อันนี้ก็บอกว่า
อืม
พรรคเนี่ยแสดงจุดยืนมาตลอดที่ไม่เข้าร่วมประชุมเป็นการแสดงจุดยืนแบบสันติเป็นอารยะนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผล
อืม
ของภูมิใจไทยที่ต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าพรรคเนี่ยมีจุดยืนและไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับรอบหน้าเนี่ยนะครับที่
นะคะ
น่าจะไม่นานเพราะว่าอย่างที่อาจารย์สามารถให้ข้อมูลวันละยี่สิบสี่ล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นเงินที่กทมจะต้องนี่จะพอกขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะหางหมูมันจะมีดินพอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ